สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้ยายปังก็จะพามาทำจุลินทรีย์น้ำซาวข้าวนะคะ เอาไว้ใช้ในสวนของเราเนี่ยค่ะ เราก็จะไปดูวิธีการทำเลยค่ะ สิ่งที่เราต้องเตรียมนะคะก็คือน้ำซาวข้าวค่ะ น้ำซาวข้าวอย่าทิ้งนะคะ มีประโยชน์มากมายเลยค่ะ ก็จะมีนมเปรี้ยวนะคะ อีกอย่างหนึ่งเนาะก็จะเป็นน้ำตาลทรายนะคะ เป็นน้ำตาลทรายขาว น้ำตาลทรายแดงได้หมดเลยนะคะ ขอให้มีความหวานเนาะ เราก็จะมาดูวิธีการทำเลยค่ะ ส่วนน้ำซาวข้าว 1 ลิตร เราก็จะใช้น้ำตาลทรายใส่ลงไป 1 ช้อนโต๊ะพูนๆแบบนี้เลยนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ต่อมาก็จะเป็นนมเปรี้ยวนะคะ ในนมเปรี้ยวก็จะมีจุลินทรีย์มากมายเลย ยายปังก็จะเอาใส่ลงไป 1 ขวดเลยนะคะ ขวดเล็ก เราก็คนส่วนผสมทั้งหมดให้ละลายให้ดีค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะเอามาใส่ขวด เราก็เตรียมขวดไว้นะคะ วันนี้ยายปังก็จะใช้ขวดน้ำอัดลมค่ะ หรือท่านผู้ชมไม่มีใช้ขวดน้ำเปล่า ขวดน้ำดื่มธรรมดาก็ได้เนาะ เนี่ยค่ะ ทำง่ายๆค่ะยายปังก็จะใช้ใบตองในสวนนี้แหละค่ะ หาได้ง่ายๆเนาะ เราก็ทำเป็นรูแบบนี้เลยนะคะ รูเล็กๆเนาะ พอดีกับปากขวดของเราอะค่ะ ตอนเทนะคะ เราก็ค่อยๆเทค่ะ เทให้หมดเลย เราก็ปิดฝาให้แน่นเลยนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็เขย่าขวดให้น้ำตาลละลายให้ดีเลยค่ะ เราจะหมักทิ้งไว้นะคะ 7 วันค่ะ เราก็จะมาคายฝาออกทุกวันเลย เพราะว่าข้างในเขาจะมีแก๊สนะคะ ให้เหลือช่องว่างด้วยค่ะ ให้เก็บเอาไว้ในที่ร่ม เหมาะมากเลยนะคะสำหรับเราใช้บำรุงพืชผักของเราอยู่ในสวนพืชผักน้อยๆนะคะ น้ำซาวข้าวของเราก็มีประโยชน์มากมายเลยนะคะ เราก็จะไปบำรุงกันเลยค่ะ เราก็จะมาดูวิธีการใช้นะคะยายปังก็เตรียมน้ำไว้ 1 ลิตรค่ะ ก่อนใช้นะคะ เราก็เขย่าขวดก่อนค่ะ เราต้องดูด้วยนะคะว่ามีแก๊สไม่มีแก๊สเนาะ อันนี้ไม่มีแก๊สค่ะ ถ้าเกิดมีแก๊สเขาจะระเบิดได้นะคะ ถ้าเกิดเราเขย่าแบบนี้ค่อยๆเปิดฝานะคะยายปังก็เอาใส่ลงไป 1 ช้อนโต๊ะ เราก็จะไปฉีดพ่นกันเลยนะคะ เขย่าขวดอีกครั้งค่ะ เราก็จะไปเทราดรดทางดินนะคะ เราก็จะใช้น้ำนะคะ 5 ลิตรค่ะ เราก็จะใช้จุลินทรีย์น้ำซาวข้าวของเราเนี่ยค่ะ 5 ช้อนโต๊ะหรือ 6 ช้อนโต๊ะก็ได้นะคะ ก็ประมาณครึ่งแก้วอะค่ะ ฉีดพ่นได้กับพืชผักทุกชนิดเลยนะคะทำให้พืชของเราเนี่ยค่ะสังเคราะห์แสงได้อย่างดีเลยทำให้ใบเขียวใบใหญ่ใบหนา และติดดอกติดผลด้วยค่ะ หรือเราจะเทราดรดแบบนี้ก็ได้นะคะเร่งการเจริญเติบโตทำให้พืชผักของเรานะคะแข็งแรงนะคะไม่ว่าจะเป็นไม้ดอกไม้ประดับใช้รดได้หมดเลยค่ะ จุลินทรีย์น้ำซาวข้าวนะคะมีประโยชน์มากมายเลยค่ะควรทำเอาไว้นะคะ ลองทำใช้ดูค่ะคลิปนี้ก็ลาไปคลิปหน้าเจอกันใหม่ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ทองปานปลูกผักขอขอบคุณทุกๆท่านที่ติดตามรับชมสวัสดีค่ะ